ใสใส
ไปทีละมองทีละมอง
เอาแล้วเมียงนอที่ละหมองนอ
เอ้
โอ
ย้ ปื้ย
อุ้ย
คักขนาดเลย
คักบ่บาทนี่
เอ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ของแท้แท้หวา
ของแท้แท้วะ
เอ้ยของแท้แท้หวานี่
พี่น้อง อื
อุ้ยดอกบักใหญ่เลยปุ้ยมีแต่ดอกงาม
อ พี่น้องพี่น้องมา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 เก็บเห็ดนำกันเด้อ
โอ้ย เอาเลยแม่เอาเลย เดี๋ยวคนมาเจอ โอ้ย คักแท้วะ
กดให้ผัวก่อนเดี๋ยวผัวสิบ่กดอีก
เป็นอย่างน้ออีกเนาะ คือว่าจังสันเนาะ
เอา
เอามาเป็นอย่างน้ออีกเนาะ ข้าเจ้ามีรายการอย่างน้ออีกเนาะ โอ้ มาคือคักแท้เนาะบาทนี้เนาะเอาแม่ กล้องยังไม่ได้เปิดเลยตัวนี้นี่ เอาเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดกล้องก่อน เอาพร้อมทำงานเว้ยพร้อมทำงานนะ
น้อง
เอ้ย อือหือ
เอ้
อือหือสวยงามมาก
ย หมานบ่หมานบ่
เว้ย สุดยอด
นอนเฝ้าเอาเลยนอนเฝ้าเอาเลย
อือหือ
บ่มีไผกล้าแย่งดอกข่อยเป็นเจ้าถิ่น
เฮ้ย จะเป็นคัก เฮ้ย มาพ่ออีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ยต้องเก็บภาพเก็บภาพก่อน บาด คักบ่บานพี่น้อง บาด
ปาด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 
เขามาที่แรกมาย่อมมาแย่มคือจังสิบ่ได้เฮ็ด
โอ้โห
โอ้ย
พี่น้อง
เอ้ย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 
เอ้ ยสมงามแถวะ
เอ้ย โอ้ย โอ้ย
สมงามที่
ปาด
ปาดปาดปาด
โอ้ย โอ้ย คือคักแถวะ เป็นขาวๆเลย อือหือ สุดยอด เป็นขาวๆเลยว่ะ
สมงามแท้วะสมงามแท้วะ
อือหือ
โอ้
เอาเลยแม่ เก็บเลยเก็บเลย
ย
อย่ารอช้า คนเยอะคนเยอะมาก เก็บเลย คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
อย่ารอช้าแม่อย่ารอช้า คนเยอะมากๆ
โอ้ย
ไปไปแม่นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ก็มี ไปเลย ไปพี่น้อง เราจะต้อง ลุยต่อครับท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าถามเด้อว่ายุ่งหลายบ่
บอ
อย่าถามเด้อครับเด้อว่ายุ่งหลายบ่
บอ บอ
<laughs>
ตอบเลยว่าบอ
เห็ดทาน ใส่เห็ดทาน โอ้ คือสามีเห็ดทานแท้
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดทาน
ฮะ ใส่ อุ้ยอีดี
เฮ็ดทานเฮ็ดทาน
ปืดคือดอกใหญ่แท้ ปาดเวอร์วังอลังการ
เห็ดทานค่ะทุกคนเห็ดทาน
ปาด
เวอร์วังอลังการเลย
ปาด
อืม
โอ้ยเห็ดทานแบบนี้กินแซ่บนี่ ไอ้กีบนี่ไงแนวนี่
อืม
กินกับเจียวแซ่บโอ้คุณแม่พ่อเจออีกแล้ว
ใส่ใส่ใส่
นั่นนั่นถัดไปนั่นน่ะแม่โอ้ยดอกเบอเริ่มเทิ่มเลย
ใส่
โอ้ยยิบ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 
ใส่วะ ใส่วะ
นั่นไงแม่
ใส่วะ
นี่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 
มา
อุ้ยเบาๆแม่มันจะหัก
พี่น้อง เห็ดทานอีกแล้ว โอ
อุ้ย
้
อุ้ยสุดยอด
อืม
อือหือ
มันคือออกหน่อยเถอะ
โอ้โห ฮะ
คือออกหน่อยเถอะว่าสันดอ
พ่อว่าเคลียร์เบื้องนี่น่าจะได้เป็นกระตาเลยเหรอนี่
โอ
เอ้ย
้ ย
เคลียร์ดีๆเคลียร์ดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเคลียร์กันเด้อ
เอาแล้ว มีรายการเคลียร์เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่ามัน มันต้องมีดอกตูมเนาะ มันต้องมีดอกตูมแท้เลย ป๊าด เอาแล้ว ขวดเคลียร์กันสนานเลยบาทนี่ ท่านผู้ชม เกิดรายการเคลียร์เกิดขึ้นเลยบาท เอาแล้ว
แดงพี่น้อง
เอาเห็ดแดงต่อ
มีหอดจี
นะ
มีหอดจี
โอ้กำลังขึ้นบ่
อืม
กำลังงาม
จีกำลังงาม นี่พี่น้อง
อุ้ยดอกกำลังงามเลยล่ะจีนี่
เห็ดแดงนั่นนี่กินได้เด้อค่ะพี่น้อง
กินได้ครับกินได้
เห็ดแดงนั่นนี่กินได้เด้ กินได้นะคะทุกคน มึงกินยังไงกัน หายังไง นี่ พี่น้องโอ้ <laughs> ฮักซะ มันเป็นฮักดอก เคลียร์จนกระเด็นเลย เคลียร์จนนั่งกระเด็นเลยพี่น้อง
เสี้ยนเก็บเห็ด ก็จังสีละพี่น้องเขาป่าเก็บเห็ดเนาะ
อืม
อีนี้ถึงอันเมื่อกี้นี่ เจ้าของบ่เห็นอีนี้ละเมื่อกี้นี่ เอาไปมันมัน